สวัสดีครับ นี้ผมมาอยู่ผู้ประกอบการเจ้าของแบรนด์คอนเคอร์นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนว่าพี่ชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ
ครับ ชื่อฮุสนี สาแมครับ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์คอนเคอร์ครับ แล้วก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนที่ยะลาครับ วิสาหกิจชุมชนคอนเคอร์ครับ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวถามถึงอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่แบร์ฮุสนีเนี่ยได้มาทำคอนเคอร์เนี่ยได้รับ inspiration จากไหนครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วผมก็เป็นนักศึกษา แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นพ่อค้าขายเสื้อมือสองไปด้วยครับ แล้วก็ทีนี้ก็เสื้อก็เจอปัญหาว่าเสื้อทุกตัวที่ขายนะมันไม่ใช่ทุกตัวที่จะขายออก แล้วของมันก็รวมกันอยู่ยิ่งเยอะยิ่งเยอะ แล้วไม่รู้วิธีการจัดการยังไงครับ ผมก็เลยรอบแรกผมก็เอาไปทิ้งครับ คิดว่ามันจะต่อยอดอะไรไม่ได้ พอเอาไปทิ้งปุ๊บเกิดความเสียดายกับของ เพราะว่าทุกอย่างมันมีมูลค่าของมันนะครับ ก็เลยพยายามหาวิธีการทำไงก็ได้ให้เสื้อผ้าที่เหลือจากการขายเนี่ย เราเอามาสร้างอะไรบางอย่างที่มีมูลค่าเพิ่มได้ครับ ก็ไปเจอครับวิธีการทำ patchwork ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่นครับ ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเขามีเทคนิคในการซ่อมเสื้อผ้าที่ขาดเป็นรูมีตำหนิครับ ผมก็เอาเทคนิคเหล่านั้นนะครับ มาปรับใช้กับเสื้อผ้ามือสองที่อยู่ในตลาดที่เป็นของเรานะครับ แล้วก็เอามาขายครับ ปรากฏว่าขายได้ครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการทำแบรนด์ครับ
โอเค ก็ได้ทราบถึงแรงบันดาลใจก็มาจากเศษเสื้อผ้าที่แบบขายไม่ออก เอามาเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเสื้อตัวนั้นนะครับ แล้วก็ได้นำ patchwork มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมแบร์
ใช่ครับ
โอเค แล้วก็จุดเริ่มต้นก็เหมือนกันเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับ หรือว่าแบบจุดเริ่มต้นแบบที่คิดแบบ จะบอกยังไงดีอะ แบบจุดเริ่มต้น hok nok mai wak ni แบร์
ใช่ ก็คิดว่าก็เริ่มจากตรงนั้นเลยจริงๆครับ เพราะว่าเรามีแต่ก่อนมีขายกางเกงยีนด้วย แล้วกางเกงยีนที่มันขาดตรงเป้าเนี่ย มันจะขายไม่ได้ เราก็เลยหาวิธีการทำไงให้แบบ ให้กางเกงยีนนั้นขายได้ ก็ใช้วิธีการทำ patchwork ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีแบบที่มันไม่ซ้ำกัน อยู่ที่ผ้าที่ใช้ พอเราซ่อมให้มันเกิดความสวยงามเนี่ย ลูกค้าก็ซื้อไป
โอเค แล้วก็ในส่วนสินค้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยทำมากี่ปีแล้วนะ
จะเข้าปีที่ 6 แล้วครับ
ปีที่ 6 อ่ะ สินค้าตอนนี้มีเป็นอะไรบ้างครับ
มีตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับ ยกเว้นรองเท้ายังไม่ทำครับ มีเสื้อ มีกางเกง มีกระเป๋า มีหมวก ใช่ มีกระโปรงก็มีครับตอนนี้ ใช่ครับ
แต่ทุกตัวเนี่ยมาจากการ upcycling หมดเลย
ใช่ มาจาก upcycling มาจากเศษผ้า หรือว่าเสื้อผ้าที่เหลือจากการขายในตลาดนัด
นะครับ จะไม่มีแบบพวกมือหนึ่งขาย
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
โอเคครับ แล้วก็ในส่วนของ คอนเคอร์เนี่ยมีการตลาดยังไง
จริงๆเราค่อนข้างที่จะโฟกัสกับกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มนะครับ เราไม่ได้เพราะว่าคนที่ใส่เสื้อผ้าแนวเนี้ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้าใส่ ดังนั้นวิธีการเลือกลูกค้าของเราก็คือ เราจะดูที่พฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเขาเป็นหลัก เป็นคนแต่งตัวไหม เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนใครหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนที่มีพฤติกรรมที่อยากจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็คนเหล่านี้ก็เป็นลูกค้าเราเจาะลูกค้าที่เป็นกลุ่มนั้นจริงๆครับ เราไม่ได้แบบขายให้คนทั่วไปครับ
แล้วก็ตอนนี้แบบเน้นขายในอะไรเป็นหลัก
ตอนนี้เน้นเรามีสามช่องทางครับ เรามีขายออนไลน์ครับ แล้วก็มีฝากขาย แล้วก็เร็วๆนี้เราจะเข้าห้างครับ
อ๋อห้างที่ไหนครับพอจะ spoil ได้ไหม
ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ครับ
อ๋อสยามดิสที่กรุงเทพนะครับ
กรุงเทพครับ
โอเคแล้วก็ ตลอดระยะเวลา6ปีที่เบฮุสนีได้ทำธุรกิจคอนเคอร์มาเนี่ย ประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างในการทำธุรกิจนี้นะครับ
มีเยอะมากครับ มีปัญหาอยู่ทุกวันครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือเราไม่รู้วิธีการ เหมือนว่าพอเวลาทำงานแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกแบบการดีไซน์ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้จบ ทางด้านแฟชั่นดีไซน์ก็มีปัญหาว่าเราจะออกแบบคอลเลกชันครั้งต่อไปเนี่ย เราจะทำยังไง ซึ่งเป็นคำถามที่ต้องหาคำตอบครับ แล้วก็พอเรารู้ว่าคอลเลกชันนี้จะออกมาแนวนี้ ความยากต่อไปก็คือเราจะหาเศษผ้าหรือว่าเสื้อผ้าที่เหลือจากการขายเนี่ยยังที่ไหนได้ ที่จะเอามาทำงานลักษณะนี้ได้ ซึ่ง เศษผ้าที่อยู่ตามตลาดนัดเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่ว่ามันก็ไม่ได้มีตลอดไม่ได้มีทุกวันดังนั้น เราก็แก้แล้วตอนนี้เราวิธีการก็คือเราซื้อเก็บสต็อกไว้ครับพอเวลาจะใช้เราก็มีของใช้อยู่ตลอดเวลาครับ
ตอนเนี้ยพอจะบอกได้ไหมว่าแบบเศษผ้าที่เอามาจากไหนบ้างอะตอนนี้
ก็ตลาดนัด ที่ปัตตานีก็มีตลาดนัดอยู่7วันนะครับมีทุกวันมี หน้าตลาดมัสยิดกลางตลาดรูเองตลาดยะริงหรือว่าที่สายบุรีก็มีครับแล้วก็ที่ยะลาก็ตลาดมะพร้าวนะครับ
แล้วแบบพวกเนื้อผ้าแบบที่ เอามา upcycling หลักๆเนี่ยเป็นพวกไหนอะเป็นประเภทไหนเป็นยีนหรือว่า
ส่วนใหญ่ เราจะเลือกเป็น cotton ครับเป็น cotton ซึ่ง
คอตตอน
cotton มันก็แบ่งได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นยีน
อ๋อ
มันจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็เป็น cotton เหมือนกันครับเราก็จะใช้เนื้อผ้าเหล่านี้เป็นหลักแล้วก็มีการผสมพวกโพลีเอสเตอร์ด้วยครับให้มันหลากหลายขึ้นครับ
อ๋อ อ่า โอเคแล้วก็ อันนี้เป็นคำถามสุดท้าย ถึงแนวทางการพัฒนาต่อไปอ่ะตอนนี้ทำอยู่ 6 ปีแล้วอ่ะอีกสัก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยคอนเคอร์จะไปพัฒนายังไงต่อบ้างครับ
เราจะทำเชิงอุตสาหกรรมครับ เพราะว่าเรามองว่าจุดแข็งของปัตตานีหรือว่ายะลาเองเนี่ย อันแรกเลยก็คือเสื้อผ้าที่อยู่ตามตลาดนัดมีเยอะมาก
อ๋อ
พอของออกมาเยอะเนี่ย แน่นอนวัตถุดิบของเราก็เยอะขึ้น เพราะว่ามันเป็นวิถีการใช้ชีวิตของคนที่นี่เขาจะซื้อขายเสื้อผ้าเป็นหลัก แล้วเราก็พยายามหาทางออกว่าจะทำยังไงให้สิ่งที่พ่อค้าขายไม่ออกเนี่ย ให้กลับมาเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ ผมก็มองว่าการที่เราทำเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยแน่นอนมันจะลดขยะได้เยอะมากขึ้น แล้วมันจะเกิดการจ้างงานในพื้นที่เยอะมากขึ้น แล้วความพิเศษก็คือเรามีทรัพยากรเยอะมาก ซึ่งกลายมาเป็นจุดแข็งในการทำธุรกิจนี้ในสามจังหวัดครับ
โอเค พอถึงคำถามนี้ผมก็เลยผุดในหัวอีกคำถามหนึ่งว่าแบบจุดเด่นที่แบบคอนเคอร์เนี่ยมันคืออะไรที่แบบลูกค้ามองแล้วแบบเอออยากซื้อ มันคืออะไรที่เป็นจุดแตกต่างของแบรนด์ของเรา
ก็คือเรามีพันธกิจทางสังคมครับ เราเป็น social enterprise หรือว่าเป็นธุรกิจเพื่อสังคมครับ ทุกคนส่วนใหญ่แล้วพอเวลาเริ่มต้นเสื้อผ้าเขาจะทำแนวเดียวกันหมดก็คือ จะขายซื้อมาขายไปทำเพื่อตัวเอง แต่ว่าเรามีพันธกิจเพื่อสังคมเข้ามาเนี่ยทำให้คนที่ซื้อผ้าของเราเนี่ยเกิดความรู้สึกประทับใจที่ครั้งหนึ่งได้เคยมา support พื้นที่ที่นี่ได้ครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะยกระดับเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเพื่อสันติภาพครับ
อ๋อ
เรามองว่าการขายเสื้อผ้าของเราเนี่ยก็ต้องเป็นจุดหนึ่งที่ขับเคลื่อนสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเราให้จงได้ครับ ดังนั้นวิธีการก็คือเราจะมีการหักกำไรสุทธิ 34% จากยอดขายทั้งหมดนะครับนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนใต้ครับ
ก็แสดงว่าเสื้อตัวหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่แบบขายเสื้ออย่างเดียวซึ่งมันมีความหมายมันมีคุณค่ามากกว่านั้น
ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็แล้วก็เบสฮุสนีเนี่ยจะฝากอะไรให้กับคนรุ่นน้องของเราอีกไหมครับ
ครับจริงๆ อยากจะให้ทุกคนลองกลับไปศึกษาว่าพื้นที่ของบ้านเกิดตัวเองเนี่ยมีอะไรดีครับ มีอะไรที่พอจะเป็นจุดแข็งในการทำธุรกิจของเราได้ เหมือนผมเองก็เลือกของที่หลาย ๆ คนมองข้ามมาสร้างเป็นคุณค่าได้ ดังนั้นวิธีมันก็มีเยอะมากที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ในลักษณะนี้ได้เพิ่มขึ้น กลับไปมองว่าบ้านเกิดของเรามีอะไรดี แล้วพยายามเอาของเหล่านั้นมาเชื่อมโยงกับชุมชนให้ได้ พอชุมชนเราอยู่ได้ปุ๊บธุรกิจเราก็อยู่ได้ ทุกคนทุกอย่างในพื้นที่สังคมสิ่งแวดล้อมมันก็อยู่ที่มันจะดีขึ้นไปตลอดไปเรื่อยๆครับ
โอเค ก็ขอบคุณแบฮุสนีสำหรับคำแนะนำให้กับรุ่นน้องๆ หรือว่ารุ่นถัดไปจากเจเนอเรชันนี้ครับ ครับ ขอบคุณครับ โอ้ ชัดเจนนะจ๊ะ
Ya, wah.
ชัดเจน Tak gitu tak tekan lah kan.